สวัสดีครัับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีคร บ
Pokemon World นะครับผมเรียกว่าต่อยอดจาก อี พี ที่แล้วนะเราได้พูดถึงเจ้าลิซาดอนกับไทเลน่าไปแล้ว
ครับผม
นะครับใน starter deck นั่นเอง แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับผมก่อนเลยแล้วกันนะลืมแนะนำตัวนะผม เอ็น วาย หนึ่งครับผมแล้วก็
ผมพิงไอเพครับผม
ใช่แล้วครับผมก็ต่อยอดจากครั้งที่แล้วที่บอกไปนะฮะก็มาเป็น full deck เลย
อ่ะ
กับเจ้าตัวนี้คิดว่าเป็นไงนะ
คราวนี้ อ่า ส่วนตัวเลยคือในส่วนของตัว
ครับ
deck ไฟนะครับ ก็คือตัว ลิซาดอนกับไทเลน่า จี เอ็กซ์ ที่เป็น tag team เนี่ยนะฮะ คือมันอยู่ในตัวของ
อ่า
deck ไฟที่เป็น meta game อยู่แล้ว ดังนั้นในส่วนของตรงเนี้ยการจัด deck ไฟให้มันเก่งตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับ
อ่า
อ่ามันจะไม่ยากเลยนะครับผม
ครับผม
มันจะไม่ยากเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูก่อนกันตัวที่เราได้จาก starter มา มันคือ ลิซาดอน and ไทเลน่า จี เอ็กซ์ Tag Team นะฮะตัวนี้มันสามารถใช้เป็นตัว
ใช่ครับ
main หลัก สามารถใช้ตีได้นะฮะ แต่ถามว่าตัวนี้มันจะมากับตัวอะไรกันมันมากับตัวไหนนะฮะ
อ่า
คราวนี้เรามาดูกัน ในส่วนของตัว deck ไฟ ผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยและคนดูเอ่อถ้าผู้ชมทุกท่านเห็นนะฮะ จะเห็นว่า playmat สวยงามมากนะฮะ playmat นี้ ส่วนตัวผมโคตรอยากได้ ผมอยากได้มากเลยนะ playmat เนี้ย
<laughs> เอ
นะเป็นเอ
อ
ดี พี คู่กับลิซาดอนกับเลชิลัมนั่นเองนะครับผม
ครับผม
คราวนี้เรามาดูนะการ์ดลิซาดอนเลชิลัมนะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดโปเกมอนที่เป็นประจำ deck ของ deck ไฟเลย ซึ่งมันมาตั้งแต่ชุดที่ ห้า แล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่า ชุด Double Box เอ้ย Double Burst
Double Burst ครับ Double Burst
ไม่มีใครแก้ผมเลยนะโอเคฮะชุดชุด
อ๋อโอเคครับผมขอโทษครับ
Double Burst นะฮะ
<laughs>
อันนี้ชุด Double Burst นะฮะเขาจะเห็นว่าเลซิดอน and เอ่อเลซิดอน and เลซิดอน จี เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่เป็นอยู่ใน meta ของไฟของในโปเกมอนของ ที ซี Thailand เนี่ยตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้ว
ครับ อ่า
มาชุดนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ มีความเก่งมากด้วยนะ เพราะมันมีตัวเสริมนั่นเองนะ ดังนั้นถ้าตัวตัวเล่นตัวนี้นะเลซิดอนกับไทเลน่า จี เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ
เล่นกับตัวเลซิดอนเลซิลัม จี เอ็กซ์ ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่า
อันนี้คือเล่นคู่กันเลยแน่นอนนะฮะ คราวนี้ถามว่าแล้วส่วนของโปเกมอนไฟ จี เอ็กซ์ ตัวอื่นล่ะ
อืม
มันจะมีตัวไหนที่มาเล่นกับ deck ตัวไฟได้นะฮะ คราวนี้ถ้าเราดูดีๆนะฮะ มันก็จะมีตัวนี้นั่นเองนะครับ ฮีทราน จี เอ็กซ์นั่นเองนะฮะ
อ่า
ฮีทราน จี เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าดูโดยทั่วไปปุ๊บถามว่าตัวนี้มันเก่งขนาดไหนเอ่ย
ครับ
ในส่วนของตัวนี้ถ้าใครเคยเล่น deck สายฟ้านะครับ คุณจะรู้จักเรื่องของคาปูโคเคโค
อ่า
ที่ลงมาดูด Energy แล้วก็ขึ้นไปตีได้
ครับ
ตัวฮีทรานมีความสามารถเหมือนเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
turn ของฝ่ายเราตอนที่เป็นโปเกมอนออกมาจาก bench มาตำแหน่งต่อสู้ คือตัวเนี้ยเลื่อนขึ้นมาอยู่ตำแหน่งต่อสู้ปุ๊บ
ครับผม
เราสามารถย้ายพลังงานไฟที่ติดกับโปเกมอนตัวอื่นเนี่ยไปติดกับตัวนี้ได้เลย
โอ้ยคือรวบมามามัดรวมมาเลย
ใช่ สมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
นะฮะ
เออสมมติถ้าไทเลน่าเรามีอยู่สี่ Energy
ครับ
แล้วโดนโจมตีไปใกล้ตายแล้ว คือใกล้ใกล้น็อกเอาท์
โอ้ย ต้องเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนแล้ว คราวนี้จี้มันไปอยู่ที่ไทเลน่าล้วนเลยอะ
อ้าวทำไงอะไรอย่างงี้เออ
ทำไงล่ะอ่ะเราเลื่อนฮิตทรานขึ้นไปครับ
ครับผม
แล้วก็ความสามารถของฮิตทรานจะเกิดขึ้นคือเอา Energy ที่แปะอยู่กับโปเกมอนฝ่ายเรา
ครับ
ย้ายขึ้นไปเลย
อันนี้คือเปลี่ยนเฉพาะตัวที่มาจากตำแหน่งต่อสู้ไหมหรือว่าทั้งหมดเลยบนเบนซ์
ไม่ครับคือ ได้หมดเลยได้หมดเลย
โอ้โห
ดังนั้นตัวนี้จะกลายเป็นตัวเหมือนตัวปิดหรือตัวเปลี่ยนจากโปเกมอนที่มันเอ่อ
ครับ
energy มันกระจุกกันอยู่
อา
พอ energy กระจุกกันอยู่เสร็จปุ๊บอะเราสามารถเปลี่ยนเอาตัวเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ใช้โจมตีได้เลยนะคือเป็นตัวที่ใช้งานได้ แล้วก็เป็นตัวที่ไว้เขาเรียกว่าเป็น surprise game หรือปิดเกม
อา
ของ deck ไฟได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตอนที่ผมว่า
น่าสนใจครับ
น่าสนใจเลยนะครับ คราวนี้ปัจจุบันเราจะเห็นอยู่แล้วว่าการ์ดของโปเกมอนโปเกมอนไทยนะครับ ก็คือเราจะเล่น tag team เป็นหลักหรือ จี เอ็กซ์ เป็นหลักใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนมากมันจะเป็นโปเกมอนพื้นฐาน
ครับผม อาใช่ครับ
สมมติที่ผมเคยบอกแล้วว่าคือถ้าเราเจอ deck โปเกมอนที่เอาไว้แก้ทางเราอะมันมันมีบางตัวโปเกมอนที่ผมเคยเอามาใช้แล้วในในคลิปก่อนๆหน้านั้นคือตัวที่เรียกว่าลาเฟเซีย
อา ครับผม
นะครับหรือฮูป้า จี เอ็กซ์ มันจะทำให้ไม่รับ
อา
damage จากโปเกมอนที่เป็น จี เอ็กซ์หรือโปเกมอนพื้นฐานไม่สามารถสั่งโจมตีได้
จีเอ็กซ์ ครับ
งั้น deck ไฟถ้าโดนลาเฟเซียไปอย่างนี้สู้ไม่ได้เลยครับ
โอ้
มันก็เลยต้องมีตัวแก้นะส่วนมากตัวที่แก้ที่เขาจะนิยมมาก็คือในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะฮะ
อาครับ
Booster จี เอ็กซ์ นะครับ Booster จี
ครับผม
เอ็กซ์ นะฮะ Booster จี เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ เป็นโปเกมอนร่างหนึ่ง
อา
นะฮะ ดังนั้นตัวนี้จะไม่โดนผลของตัวลาเฟเซีย
ครับผม
ดังนั้นในปกติของ deck ไฟเขาจะติดไว้หนึ่งตัวเพื่อไว้เจอ deck ประมาณนั้น
อา ก็เรียกว่าจะได้แบบมีตัวตี
อ่านะ
ไม่งั้นเดี๋ยว
ใช่
แง็กเลย ทำอะไรไม่ได้
ใช่พอสมมุติถ้าเจอถ้าเป็นเล่นเป็นพื้นฐานล้วน
ครับ
เราไปเจอ deck ที่แบบว่าห้ามใช้พื้นฐานโจมตีปุ๊บ เราแทบรวบ deck เลย
ใช่
คือเราสู้ไม่ได้ยอม
ยอมทำทำอะไรไม่ได้จริง
ทำอะไรไม่ได้นะ
ๆ ครับ
ดังนั้นเขาจะติดโปเกมอนที่เป็นเป็น second stage นะฮะ หรือเป็น first stage อย่างนี้ไว้นะก็คือ Booster มาคู่กับ
ครับผม
Evil ตอนนี้คู่นี้นะครับว่ามาใช้ร่วมด้วยกันเหมือนกันนะครับ
อืม
คราวนี้นอกจากในส่วนของตัว Booster Evil แล้วนะครับ เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งโดยปกติเราก็จะใส่กันก็คือที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าถ้าเราเจอ deck ที่บอกว่าห้ามโปเกมอนพื้นฐานโจมตี
อา
ใช่ไหมแต่มีตัวหนึ่งคือบอกว่าห้ามไม่รับ damage จากโปเกมอน จี เอ็กซ์
ครับ
คราวนี้ถึงแม้เราจะใส่ตัว Booster ไปที่เป็น จี เอ็กซ์ อะครับ
ครับผม
เราก็ยังไม่สามารถตีมันได้นะฮะ
อา
มันจะมีตัวนี้ที่เมื่อกี้เอาให้ดูแล้วจากคลิปที่แล้ว
ใช่ครับผม จากอี
นะบาคุกาเมสนั่นเองนะครับ
พี ที่แล้วเลย
คราวนี้บาคุกาเมสก็ที่ผมบอกก็คือมันสามารถโจมตีได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย
ครับ
มันน็อกตัวที่เรียกว่าฮูป้าได้ หรือตัวที่มันไม่รับ damage จากตัว จี เอ็กซ์ทีเดียวตายเลยนะ
อา
ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ย deck ไฟนะครับ โดย standard ของตัว meta game
ครับ
เขาจะเล่นตามนี้เลย
โอ
นะครับ
้
ฮีทรานนะครับบูสเตอร์เรซิลัม and ลิซาดอน จี เอ็กซ์ ลิซาดอน and ทาเรนา จี เอ็กซ์ แล้วก็บากุกาเมส
ครับ
นะครับ ในส่วนของตัวโปเกมอนตัวอื่นที่เขาจะเอามาใส่ยังไงนะคือก็แล้วแต่ว่าทางเทรนเนอร์แต่ละคนเขาจะใส่ตัวไหนมาเป็นเซอร์ไพรส์หรือ Secret Tech อะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับ
อา แต่นี่คือแบบ
ใช่แต่หลังๆนี่คือเขาเรียกยืนพื้นก่อนเลย
ยืนพื้นก่อนยืนพื้น
แต่คราวเนี้ยพอมันมีเข้ามาของการเข้ามาของชุด หก
ครับผม
มันมีโปเกมอนตัวหนึ่งซึ่งมันสามารถใช้ท่าโจมตีได้ของโปเกมอนทุกท่าเลยคือ
มิวครับ
ใช่ครับมิวนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของมิว
มิว and มิวทู
and มิวทูนะพอมันมีการเข้ามาของมิว
ครับผม
and มิวทูนะฮะ มันจะกลายเป็น deck ที่เรียกว่า deck มิวไฟ
อา
นะฮะ deck มิวไฟเลยนะครับ คราวนี้มิวทูเนี่ยจะกลายเป็นตัวตีหลักเลย นอกจากตัวเรซิดอนเรซิลัมหรือลิซาดอนไทเลนา
ครับ
นะครับ ดังนั้นบางตัวพวกนี้นะครับเขาก็จะโยนลงตัว discard pile ไปแล้วก็ใช้มิวทูเป็นตัวเล่นนั่นเอง
อาสื่อสาร ครับผม
นะฮะ ดังนั้นนี่คือเป็นตัวที่มันเพิ่มเข้ามาใน deck ไฟนะ ซึ่งทุกคนบอกเฮ้ยพี่ครับมันเป็นตัวพลังจิต แต่อย่าลืมนะครับว่ามิวมันสามารถใช้ท่า perfection ใช้ท่าตีได้ของทุกตัวเลย
ใช่
ดังนั้นมิวนี่คือเป็นตัวที่เขาเอามาใส่ในนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัดปัญหาในเรื่องที่ว่าเฮ้ยมันจะมีตัวตัวแค่เร
ครับผม
ลิซาดอนตัวเดียว
อา
มิวก็เอามาใช้ตีได้
ใช่ เราจะเป็นตัวไหนก็ได้ด้วยสำหรับมิว
นะฮะ ใช่ คราวนี้พอมันมีมิวเข้ามานะครับ
นะครับ
deck ไฟ ปัจจุบันมันก็มีของเล่นเพิ่ม
อา
นะครับ
มีของเล่นเพิ่มอีก
ของเล่นเพิ่มอีกนะฮะ ตัวแรกที่เขาสามารถเล่นกับมิวนะฮะ ในส่วนก็คือนี่คือนะฮะ คือโซกาเลโอนั่นเองนะครับโซกาเลโอตัวนี้นะฮะ
ครับผม
ท่าที่สองของมันคือท่า Turbo Strike เนี่ย ใช้แค่ Energy สองสายนะครับ
ครับ
นำการ์ดพลังงานพื้นฐานสองใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดกับโปเกมอนบน bench หนึ่งตัว ก็คือมิวตีหนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โฮ
นะ สมมติตัวนี้อยู่ในตัว discard pile นะครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้อันนี้ผมรวบมาก่อนแล้วกันในสนามมีแค่นี้นะฮะ อยู่ใน discard pile อย่างนี้นะฮะ
<chuckles>
มิวนะครับ ตีท่า Turbo Strike เอา Energy ไฟจากสุสานมาแปะให้กับ
ครับ
เรซิดอน เรซิดัม boost รอได้เลย
เออ มาขุนรอได้เลย
ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถเอามาใช้เล่นได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้พอมันมีการเข้ามาของ Gym Battle
อะฮะ อา แล้วยังไงครับ?
Gym Battle มันจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งที่ทุกคนอยากได้กันนะฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว promo Gym Battle นะหนึ่งเดียวเลยที่คนแย่งกันนะครับ ของ Gym Battle ชุดหกนี้ คือนี่นั่นเองนะฮะ ลิซาดอน
อ๋อ
จี เอ็กซ์ Promo Gym Battle นะฮะ
ครับผม
โหถ้าใครเป็นสายไฟนี่ไม่มีใบนี้ไว้ครอบครองนี่ไม่ได้จริงๆนะผมใบนี้มันต้องมีเลยฮะ
ไม่ได้เลย
ลิซาดอน จี เอ็กซ์ นะฮะ Gym Battle Promo ของชุดที่หกนะฮะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ถามว่าพี่มันต้องแปลงร่างนะ ร่างสองเลยอะ
เออ
ร่างสองเลยแล้ว พี่จะแปลงไง อย่าลืมนะครับเรา
เออ อย่างงี้เราต้องเอา
มีอะไรเอ่ย
อ๋อ คือเอามาทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่แล้วเอามิวทูกับมิวนะครับ ไว้เป็นตัวตั้งแล้วก็โยน ลิซาดอน จี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ไว้ที่ Discard Pile ไปเลย
ครับผม
คราวนี้ถามว่าตัวนี้ทำไมคนถึงต้องการการจุดแรกก่อนเลยที่ผมบอกว่าถ้าเป็นคนที่สะสมโปเกมอนไฟ ต
ครับ
ัวนี้หาซื้อจาก booster ไม่ได้
เออ
คุณต้องเล่นจาก Gym Battle เท่านั้นเลยนะฮะ
อา
คุณต้องเล่นจาก Gym Battle แล้วคุณต้องชนะ ไม่ชนะคุณก็ต้อง lucky draw สุ่มได้
อา
นะ ดังนั้นโหมันไม่ได้ได้ง่ายๆนะฮะ
อาแล้วนี่พี่ได้มายังไงครับ?
อันนี้ผมได้จากคนที่มาแข่งนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าพี่ครับผมขายต่อ
<laughs>
นะฮะ อันนี้เขาพอดีพอดีมีคนเอ่อที่เป็นเทรนเนอร์ที่ร้านนะฮะเขาอยากได้เป็นค่าขนมนะฮะก็เลยก็เลยรับเข้ามานะครับ
อา เออ
นะอันนี้นะฮะ นี่คือเป็น Lizardon จี เอ็กซ์ and อ่า Lizardon จี เอ็กซ์ เนี่ยคราวนี้ถามว่าทำไมเขาถึงใส่ตัวนี้กันนะครับ
ครับ
คราวนี้ถ้า deck มิวเนี่ยนะคุณ เอ็น วาย ดูถ้า จี เอ็กซ์ ของมัน ใช้ หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี
ครับผม
ตี
สามร้อย ครับพี่
ถ้าเราดูนะฮะโปเกมอน จี เอ็กซ์
โอ้โฮ
ถ้าจีเอ็กซ์
ไปหมดนะ <chuckles>
เลือด สองเจ็ด เลือด สองเจ็ด
ไปหมดพี่คือดอกเดียวไปหมดครับ
มีถือสองเจ็ด เอ ดี พี เลือดเท่าไหร่ฮะ สองร้อยแปดสิบ
สสองร้อยแปดสิบ ครับ ไปหมดเหมือนกันครับ ไปหมด
ไปหมดนะฮะ ดังนั้นในส่วนของ Lizardon จี เอ็กซ์ ตรงนี้คือเขาเอามาใช้กด Mewtwo นั่นเอง
อ๋อ
อ่าใช้กด Mewtwo จี เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ คือกดแฟคือ Mewtwo ใช้ท่า Flare Drive จี
ครับ
เอ็กซ์ ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้าม
อา
แล้วถามว่าพี่มันต้องใช้ตั้ง สี่ จี เลย
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องยากครับ เพราะดู
อ่า
เพราะ เพราะว่า energy ของ deck ไฟโดยปกติแล้วก็ใช้ energy อยู่แล้ว
อ่าใช่ สมมติถ้าสมมติผมเริ่มก่อน
ครับผม
เริ่มก่อนมันตีไม่ได้ เรามี Mewtwo อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมใช้การ์ดใบนี้ครับ คาคิ
คาคิ โอ้ เปี้ยงเดียวครับ ครบเลย
ริมสี่เราพอมี สี่ จี เขาก็กลัวแล้ว เอาแล้วจะโดนอะไร
อา
turn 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 ที่สองปุ๊บเราเอาดิซอน จี เอ็กซ์ ตรงนี้ครับ ทิ้งไว้ที่สุสาน
ครับผม
แล้วมิวทูกด จี เอ็กซ์ เอ ดี พี ยังไม่ทันกด จี เอ็กซ์ เลยครับ เรายิงเขาก่อนเลย
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับนะ เพิ่ง เผลอๆอาจจะเพิ่งได้ลงมาด้วยก็ทำ
ใช่ตายแน่นอน
เออ
ตายแน่นอนโอเค
ครับผม
คราวนี้ถ้าคาคิไม่มีคาคิ
อ่าไม่มีใครที่ใช้อะไรอีก
มีใบไหนอีก
อ่ะ
อ่ะ ช่างเชื่อม
นี่เลยครับ ช่างเชื่อมครับ
turn แรกแปะหนึ่งจี้ ใช้ช่างเชื่อมแปะสามจี้
อ่าแหละโอ้โห
แล้ว turn เข้าสองเหมือนเดิมครับ ดิสลงวิบแปะหนึ่งจี้จากบนมือตีสามร้อย
ครับผม ตีได้เลย เรียบร้อย
โอ้โห ดุมากที่ผมบอกว่าตอนนี้ meta บ้านเรานะครับ ไฟยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อา
ทุกคนยังเล่นไฟอันดับหนึ่งนะลองลองจาก
ครับ
คือ deck deck ที่เป็นอันดับต้นๆของบ้านเราเนี่ยมันมีไฟ ไฟนี่มาตั้งนานแล้ว
อืม
ตอนนี้จะมี เอ ดี พี เข้ามาก็จริงนะครับ แต่ว่าถามว่าคนเล่นไฟก็ยังเล่นอยู่ฮะ เล่นมิวไฟนะฮะ เล่นไฟล้วนก็แล้วแต่เลย
ครับ
ล่าสุดที่เราเห็นดูของ พี เอ็ม ที ซี Season สี่
อา
เข้ามาที่เป็นรอบอ่า Final Stage
ครับผม
จากตัวแทนร้านค้า
อืม
ไฟทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับ ไฟเยอะมาก
นะดังนั้น ใช่ ดังนั้น deck ไฟตรงนี้คือเป็นหัวเป็น deck ที่เล่นตีแรงตีเร็ว แล้วก็ยอดนิยมนั่นเอง
ครับผม
นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวถ้าเล่น full จริงๆนะครับ นอกจากการ์ดตรงนี้แล้วนะมันจะมีอีกหลายใบนะครับ
อืม
ใบนี้ที่ผมแนะนำก็คือในส่วนของการ์ดที่เรียกว่า Tack Call
แท็กคอ
นะครับ Tack Call เนี่ยนะครับ ในส่วนของ deck meta ทุก deck ต้องใส่นะครับเพราะ
ครับ
ตัวของ Tack Call คือเอาไว้ search การ์ดที่มีคำว่า Tag Team
แท็กทีม
ซึ่ง Tag Team ในเนี้ยมันก็คือได้แก่โปเกมอน Tag Team นั่นเองรวมถึงการ์ดที่เป็น
ใช่เลย ซัปพอร์ต
Support นั่นเองนะฮะ
อา
คราวนี้ Support Tag Team นะครับที่ใช้อยู่ใน meta หลักๆเลยนะฮะ ซึ่งคุณจะหาได้เฉพาะจากชุดที่ หก นี้เท่านั้น
ใช่ครับ
นะฮะ พอจบตรงนี้จะเป็นชุด V เราจะไม่เจอการ์ด Trainer Tag Team แล้ว
อ้อ
ใช่ครับ Tag Team มาแค่ชุดเดียวนะครับในของโปเกมอนไทยดังนั้นตัว
อ๋อ
Tag Team เนี่ยมันจะมาแค่ชุดเดียว ดังนั้น
โอ้โฮ
คราวนี้การ์ด Trainer Tag Team ที่น่าสนใจ
ครับผม
ที่อยู่ใน meta เลยตอนนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้าง ใบแรกก่อนเลยนะฮะกุสมาฮารานะครับ
นี่ ซึ่งที่ผมไม่เคยเห็นไม่ใช่รูปนี้นี่ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเอ่อกุสมาฮารา full art นะครับผม
อา
อ่าไว้สำหรับคนที่แบบอยากจะลองแบบเป็นการ์ดที่แบบว่าสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอเคฮะ
อาครับผม
อ่าการ์ดกุสมาฮารานะครับนะผมให้ดูทีละใบนะครับ
ครับ
ชิโรนะแคทริยานะครับอ่า
อ ที่ผมเห็นก็ไม่ใช่รูปแบบนี้นี่ครับ
นี่ full art เหมือนกันครับผมนะอันนี้เป็นการ์ดที่เรียกว่า
<laughs>
เอส อาร์ หรือหายากนั่นเอง full art นะอีกใบหนึ่งก็คือมาโอซุยเลนนะฮะ
ครับผม อ้าว อีกแล้วอะ ผมก็ไม่เห็นรูปนี้นะ
อันนี้เป็น full art เหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นอันนี้นี่คือเป็นตัวอย่างของในส่วนของการ์ด
<laughs>
Tag Team Trainer สามใบนะครับ
ครับผม
ที่ปกติแล้วจะอยู่ในทุก deck ของ meta game
อืม
นะฮะซึ่ง meta game ชุดนี้เราใช้ชุดหน้าเราก็ยังใช้พวกนี้อยู่เหมือนกัน
อา
นะครับสำหรับ ที่ผมแนะนำก็คือสำหรับคนที่ยังไงก็ต้องเล่นในชุด
ครับ
เจ็ด คือ Sword and Shield เนี่ยนะฮะการ์ดสามใบนี้ก็ต้องใช้ แล้วก็ในส่วนของ Full Deck ของไฟ พวกนี้ใส่ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
แล้วแต่สัดส่วนว่าจะใส่ หนึ่งใบ สองใบ สามใบก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้คือเป็นเทรนเนอร์ใช้งาน ซึ่งที่ผมบอกว่ามันหาได้เฉพาะในชุดของชุด หก
โรค
นะฮะศึกตำนานเท่านั้นนะฮะหลังจากชุดนี้ไปจะหาไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยว่าแล้วคือที่ผมบอกคือคุณต้องใส่
ใช่ครับ อา
โอเคนะฮะคราวนี้ไฟนอกจากจะใส่ตัว Tack Call กับตัว Trainer Tag Team ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
มันก็จะมีในส่วนของตัวที่เรียกว่า Stadium นะครับ
อา
อันนี้เป็นสุดยอด Stadium ของอ่า deck ไฟเลยครับ คือ Heat Factory นะครับ deck ไฟเกือบทุก
Heat Factory
deck จะใส่ใบนี้ คราวนี้ความสามารถของมันดียังไงนะครับ
ครับ
คือเราสามารถ dis การ์ดพลังงานไฟ
อะฮะ
หนึ่งใบจากบนมือทิ้งสุสานเราจั่วสามใบ
ครับ โอ้โฮ
อือหือ คือแรมแรมมือสุดๆฮะแรมมือสุดๆเลยที่ผมบอกว่าดังนั้นในส่วนของตัว
<chuckles> ใช่ฮะ
Heat Factory นี่คือถ้าเป็น deck ไฟเนี่ยมันสามารถทำเพื่อให้มือเรา flow ขึ้น
ครับ
มากขึ้น แล้วคราวนี้พอพอ energy เราลงสุสานสุสานใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ท่าอย่างเช่นที่ผมบอกคือใช้มิวใช้ท่า Turbo Strike ก็ได้
อ่า
หรือใช้การ์ดขุด energy ตัวอื่นก็ได้มันสามารถทำให้มัน
ครับ
flow ขึ้นนั่นเองนะครับ deck ไฟที่ใส่ Heat Factory นี่ปัจจุบันคือก็ใส่กับทุก deck เลยนะฮะมิวมีมิวใส่เลชิลัมลิซาดอนก็ใส่หรือแม้แต่
ครับ
deck non จี เอ็กซ์ เช่นซูกาดงที่เป็น non จี เอ็กซ์ เขาก็ใส่ตัวนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมอันนี้คือการ์ดหลักๆเลยนะฮะส่วนอีกใบหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วก็คือ
นี่ฮะ
ตาวิดใช้อยู่แล้ว
ใช่ครับจากอี
นะฮะ
พี ที่แล้ว
ใช่ อี พี ที่แล้วใช้หมดแล้วใช่ใช้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
อันนี้คือหลักๆเลยนะฮะในส่วนของตัวโปเกมอนนะฮะถ้าเราเอาจัดไฟเต็มสูบนะฮะโดยมีลิซาดอนไทเลน่าเป็นตัว key
ครับผม
ตัวแรกเลยตัวต้นเลย เราก็สามารถใช้มิวมิวทูนะฮะลิซาดอนลิซาดอนนะครับ
ครับ
นะฮะนี่ฮะลิซาดอน จี เอ็กซ์ โซกาเลโอ
อ่าฮะ
ฮะแล้วสุดท้ายไอ้สองตัวสุดท้ายที่เราคุยกันก็คือในส่วนของตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
นี่คือเป็นแก๊งของตัวโปเกมอนไฟนะครับที่สามารถใช้ได้กันอยู่แล้วเล่นกันอยู่ใน meta ปัจจุบันนั่นเองนะครับผม
ครับผม น่าสนใจครับ
นะฮะนี่ผมก็บอกว่านี่มันเป็นแบบ full จริงๆแล้วส่วนตัวอนาคตเลยคือ meta หน้าเราคุยกันคือ meta หน้าเนี่ย
อ่า
เราใช้ไฟโปเกมอนในส่วนของ deck ไฟยังใช้ได้อยู่นะครับจะมีตัวใช่จะมี
โอ้ยังได้อยู่เอ๊ะ สปอย สปอย
ใช่เราเราเราจะเราจะอะไรนิดๆหน่อยๆเราจะเห็นว่ามันสามารถเล่นได้อยู่นะครับไฟนะบางคนบอกว่าไฟเล่นไม่ได้แล้วจริงๆยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่ามันแน่นอนมันจะมี
<laughs> อ่า อ่า ครับ
deck ที่มันจะมีของที่มาเพิ่มให้ deck อื่นไปเรื่อยๆแต่ยังไงที่ผมบอกว่าถ้าคุณจะเล่นโปเกมอน
อ่า
ที ซี จี ไทยเนี่ยท้ายสุดนะครับของพวกนี้นะฮะมันยังอยู่กับเราอยู่ตลอดนะครับเราสามารถไปจัดการแล้วก็เล่นกับมันได้ศึกษา
ใช่ครับ
meta แล้วเราก็จะไปลุยกันต่อได้ในชุดถัดไปครับผม
ใช่ฮะ แล้วเราก็บอกก่อนเลยครับว่าเนี่ย อี พี สุดท้ายด้วย
ใช่ อี พี สุดท้ายของเราแล้ว
สำหรับ Gen หก ซีรีน่าจะเป็น
Sword and Shield นะครับโปเกมอน
ใช่ครับ
V นะฮะอ่า
เอาล่ะ นั้นแปลว่าอาทิตย์หน้าอยากเห็นว่าเรามาทำอะไรมาแตะต้องอะไรกับซีรีส์ใหม่
อ่า
รอติดตามได้เลย แล้วมาดูว่าพี่ฮิงจะมาทำอะไรด้วย เฮ้ย เออ อ่ะ โอเคครับ ก็วันนี้เรียบร้อยกันไปสำหรับการจัด Full Deck ของ ลิซาดอน อ่า ไทเลน่า
ใช่ฮะ
นะครับผมเป็น deck ไฟนะครับผมก็เรียบร้อยกันไป
ไฟ
โอ้โห ก็ต้องขอบคุณพี่ฮิงมากๆเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่บอกกันไปฮะ อาทิตย์หน้าครับ อยากเห็นว่า Sword and Shield มีอะไรบ้าง มารอติดตามให้ดีเลย
ถูกต้องฮะเรามาดูกันว่าโปเกมอนเซตใหม่
อ่า
V Sword and Shield เราจะเจอตัวอะไรกัน
เออ แล้วมันจะดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน
หรือเราจะมานั่งเกาหัวว่าเอ๊ะมันเล่นได้จริงเหรอ
เล่นเออเล่นเล่นยังไงต่อดีนะเออ
ใช่ไหม
นะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ โปเกมอน Trading Card Game อย่างนี้นะครับ ผมสามารถติดตามได้เลยฮะ ใน Facebook ครับ LYNX Trading Post ครับ แล้วเกิดสั่งซื้อง่ายๆเลยใน Shopee ครับ LYNX Trading Post เช่นกันครับผมนะ เรียกว่ารูดโทรศัพท์ปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวของส่งถึงบ้านเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เราสองคนผม เอ็น วาย หนึ่งครับ
ผมฮิงไอเพครับ
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตรงนี้มากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ LYNX Trading Post แล้วเราก็ยังมีวิดีโออื่นๆอีกมากมายให้ติดตามเลยครับสามารถติดตามได้ตามนี้เลย